สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่างยูเช่นเคยนะครับเรามาดูค่ายของ Mazda นะครับเป็น Mazda2 sky activ นะครับ รถคันนี้นะครับเข้ามาด้วยอาการนะครับ แอร์ไม่เย็นนะครับผมแล้วก็น้ำยาไม่มีในระบบเดี๋ยวเราไปดูค่าเกจกันเลย นี่ก็มาดูค่าเกจนะครับ อาจจะเห็นว่าด้าน suction ครับลงมาที่0 PSI ครับ High Side ก็0 PSI ครับน้ำยาไม่มีในระบบ ได้สอบถามประวัติการซ่อมแอร์กับลูกค้านะครับลูกค้าแจ้งว่า เคยเติมน้ำยามา2หนครับหนแรกก็อยู่ได้ประมาณก็ได้นานอยู่นะครับก็ 2-3 เดือนเนาะประมาณนี้ หนที่2ครับเติมได้อยู่ประมาณ1อาทิตย์ไม่เกินนี้นะครับก็แอร์ก็เหลือประมาณนี้เลยน้ำยาไม่มีในระบบนะครับ เดี๋ยวช่างยูจะทำการสอดกล้องนะฮะส่องดูให้ดูนะครับว่า รุ่นนี้เนาะ Mazda จะมีสาร UV สีเขียวนะครับถ้ารั่วก็จะเจอนะครับบริเวณตู้แอร์เนาะ ช่างยูก็ได้ทำการส่องเรียบร้อยแล้วก็เจอจุดที่ตู้แอร์นะครับเคสนี้ก็จะรื้อตู้แอร์นะครับแบบไม่ต้องยกคอนโซลครับด้วย ตู้แอร์รั่วนะครับก็ต้องถอดเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับผม เราจะไม่ยกคอนโซลนะครับผม ก็ก่อนอื่นที่จะทำการรื้อนะครับ ช่างยูก็ให้ดูนะครับก็มีโค้ดค้างในระบบอยู่นะครับ ก็ในหัวข้อของ AC นะครับผมก็เกี่ยวกับระบบแอร์นะครับเป็น PCM เนาะ ก็ขึ้นโค้ดนะฮะ P0532 แล้วก็ 00-28 นะครับผมก็บอกว่าวงจรเซ็นเซอร์แรงดันสารทำความเย็นนะฮะ AC ต่ำนะครับผม ก็น้ำยาไม่มีในระบบนั่นเองครับเขาก็จะขึ้นฟ้องนะครับก็ ตู้แอร์รั่วนั่นแหละครับก็เลยไม่มีน้ำยาก็เลยขึ้นฟ้องนะเดี๋ยวช่างยูจะทำการถอดรื้อตู้แอร์ครับนะครับผมติดตามชมนะครับนะ ก่อนอื่นก็กดเคลียร์ไปก่อนนะครับ อุณหภูมินะครับหน้าช่องแอร์ 40.9 องศาเซลเซียสครับ ความแรงลมก่อนแก้ไข 27.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม เดี๋ยวเรามาดูหลังแก้ไขกันนะครับ เลขไมล์นะครับผ่านการใช้งานมาแล้ว 182,490 กิโลเมตรนะครับผม ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีขึ้นโชว์นะครับ ก็ครบปกตินะครับ ครับอันนี้ก็ช่างยูทำการเติมน้ำยา test นะครับผม ก็จะได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับดัง อันนี้ก็ผลมาจากการเติมน้ำยานะครับมันขาดน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับผม ดัง ก็เบื้องต้นนะครับคอมเพรสเซอร์ลูกค้าก็ขาดน้ำมันอยู่นะครับเดี๋ยวช่างยูจะทำการเติมทดแทนให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปรื้อตู้แอร์กันนะครับโอเคครับ ถอดกล่อง blower ออกมาเรียบร้อยครับก็จะเหลือในส่วนของตู้แอร์นะครับที่ต้องถอดออกมานะครับ นี่ก็ตู้แอร์ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องยกนะครับนะครับ คอนโซลอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่อันนี้เป็นตู้แอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนี่ ข้างในก็จะนู่นนะฮะ นี่เลยนะครับด้านในนะครับ โอเคนะครับ การรื้อครับผม มาดูจุดรั่วนะครับผมก็จะเป็นบริเวณด้านบนนะครับ ข้างๆแป้นคอ expansion valve นะฮะ จะรั่วตลอดทั้งแนวนะครับเยอะอยู่นะ โอเคครับ ครับมาดูแนวทางการถอดรื้อตู้แอร์ Mazda2 sky activ นะครับปี 2015 นะครับผม อันนี้ก็ไม่ต้องยกคอนโซลนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตู้แอร์กันนะครับจุดที่รั่วนะครับการรื้อก็จะประมาณนี้เลย นี่เป็นตู้แอร์เดิมนะครับที่ทำการถอดรื้อออกมานะครับจะเห็นว่ามีจุดรั่วนะครับนี่ มาดูอะไหล่ที่จะทำการเปลี่ยนนะครับก็เป็น มีให้เลือก2เกรดนะครับมีทั้งแท้นะครับขวามือแล้วก็ซ้ายมือจะเป็น เทียบนำเข้านะครับพรีเมียมนะครับผมไม่มีขายใน Shopee Lazada นะครับก็นี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นงานเทียบนะครับ ก็แนะนำเปลี่ยน Expansion Valve นะครับเป็น Expansion Valve แท้นะครับผม ก็แนะนำเปลี่ยน Drier นะครับผมเป็นงานของ Paco นะครับพร้อมกับเปลี่ยนกรองแอร์นะครับแล้วก็เติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับโอเคครับผมฝากร้านด้วยนะครับ งานติดตั้งครับ ให้ดูครับค่าฝุ่น ให้ดูครับผม ค่าฝุ่นเยอะมากครับเดี๋ยวจะทำการทำความสะอาดให้นะครับ ครับผมนี่ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนี่ ขาวครับ ขั้นตอนการเช็ดทำความสะอาดชิ้นส่วนคอนโซลครับก็เรียบร้อยนะครับก็กำลังทำการดำเนินการให้อยู่เนาะ ใส่กรองแอร์ครับ ติดตั้ง receiver Drier เรียบร้อยครับผม
อะไรนะพี่
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเช็ดทำความสะอาดคอนโซลครับให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ เงานะครับผม ขั้นตอนการชั่งเติมน้ำยาแอร์นะครับด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานนะครับโดยเติมน้ำยาแอร์เป็น ICOOL นะครับคุณภาพเยี่ยมนะครับผม อันนี้ก็เติมไป420กรัมนะครับ นี่นะครับ420ครับ ตรงเบอร์นะครับ420กรัม ความเย็นก็เริ่มลงมาแล้วนะครับเพิ่ง test ระบบนะครับ ค่าเกจนะครับด้าน suction ครับอยู่ที่32 psi นะครับ high side ครับอยู่ที่175 psi นะครับผมโอเคครับ คอมเพรสเซอร์เสียงก็เงียบแล้วนะครับผม อันนี้ก็เย็นนะครับแอร์ ลงมาที่ความเย็นหน้าช่องแอร์ครับ 7.9 องศาเซลเซียสครับผมก็เย็นนะครับผม ดูท่อ เรียบร้อยนะครับอันนี้แอร์ตัดนะครับตัดที่ 7.8 นะครับผม เรียบร้อยครับผมแอร์ต่อครับ อันนี้ก็อยู่ระหว่างการ test รอส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวช่างยูจะทำการอบโอโซนครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับเย็น อบโอโซนฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารครับ เดี๋ยวให้เขาอบสักครู่หนึ่ง เรียบร้อยครับพร้อมรับอากาศบริสุทธิ์ครับผม หลังจากประกอบคอนโซลเสร็จนะครับมันก็มีโค้ดขึ้นโชว์อยู่นะครับอันนี้ก็ BCM นี่หัวข้อเดิมนะครับก่อนที่จะทำการรื้อก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ D ที่มีมาเพิ่มครับ DC DC นะครับ หัวข้อนะครับตามนี้เลยเดี๋ยวเบื้องต้นช่างยูจะทำการกดเคลียร์ครับ ก็อันนี้ก็ยังขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ Control Configuration โอเคครับเดี๋ยวจะได้แจ้งลูกค้าครับผม ความแรงลมหลังแก้ไขนะครับผม 30.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเย็นเย็นโอเคครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับผม ยูออโต้แอร์ครับผมมีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์ช่างยู063นะครับผม7420069นะครับยินดีให้คำปรึกษาครับสำหรับใครที่ใช้ Mazda นะครับก็มีปัญหานะครับเรื่องตู้แอร์นะครับที่ชอบรั่วหรือว่าจะเป็นแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ก็แนะนำนะครับว่า ถ้าแอร์รั่วอย่าไปฝืนเติมนะครับผม เสี่ยงที่คอมเพรสเซอร์นั้นจะน็อกนะครับเนื่องจากการเติมน้ำยาแอร์ มันจะ มีผลทำให้น้ำมันคอมนะครับที่ จุดที่มันรั่วอยู่นะครับเราไปเติมเนี่ยมันจะยิ่งดันออกนะครับน้ำมันคอมถ้ามันไม่พอหล่อเลี้ยงในระบบหรือว่าหมุนเวียนนะฮะไม่ทันนะครับมันจะทำให้ระบบได้รับความเสียหายได้นะครับผมอันนี้ก็ดีที่ลูกค้าเข้าแก้ไขทันนะครับผมช่างยูก็รับจบให้ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณลูกค้าจากสายคลองรังสิตครับผม ไปแล้ว